คือเก่าครับผมบ่ได้อัปเดตไม่ได้อัปเดตพิณนานแล้วนะครับ พิณที่ร้านไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะครับผมมื้อนี้มีโอกาสได้มาอัปเดตเนาะไปไปกันเลยครับผม ผมจะให้ดูก่อนเด้อนะครับคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นโซนพิณไฟฟ้านะครับ มีสองชั้นข้างบนข้างล่างเนาะข้างบนข้างล่างนะครับ แล้วก็มาเป็นโซนพิณโปร่งนะครับ อ่าพิณโปร่งนะครับผมอ่า นะครับเนาะ อ่าโอเคมาเลยมาเริ่มกันเลยครับ ผมจะพาเริ่มตรงไหนดี มืดบ่พี่น้องมืดบ่ อ่ะผมเปิดไฟนิดนึง ช่วยได้ไหม ซอยบ่ได้ดอก <laughs> มืดอ่ะมืดกับโบเป็นยังครับ เนาะอ่ะโอเคนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวอัปเดตพิณเข้าใหม่นะครับ ทุกๆครั้งผมจะโชว์พิณไม้พยุงก่อนนะครับ อันนี้เป็นพิณไม้พยุง เอ่ออะไรซีมัวนะครับซีมัวดัตแคนนะครับพิณไม้พยุงตัวใหม่นะครับ ลายที่แบบโอ้โห สวยงามมากครับผมเบิงข้อครับเบิงพยุงลายไฟครับเบิงคอมันนะครับเนาะอ่าอะไรสีทองนะครับ นี่ครับผม นะครับตัวนี้ สองหมื่น ห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับราคาคุยกันได้เด้อนะครับผมตั้งราคา ราคานี้แหละเพราะว่ามันเป็นเอ่ออะไรซีมัวดัตแคนอ่ะ มาเริ่มจากพิณ รุ่น รุ่นเริ่มต้นของไฟฟ้าและก็เริ่มต้นของพิณโปร่งนะครับเดี๋ยวผมจะจับทีละสองเลย ผมจะจับทีละสองเลยอ่ะนี่ครับ นี่ครับอ่าอันนี้เป็นพิณไฟฟ้าไม้ขนุนนะครับ นะครับพิณไฟฟ้าไม้ขนุน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพิณผมทุกตัวมีเหล็กดัดคอเฟดเหมือนกันหมดเฟดเกรดดีหมดนะครับ นะครับเอ่อพิณราคาถูกแต่เฟดก็ยังเป็นเฟดหลักหมื่นเหมือนเดิมเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นพิณโปร่งไม้สักทองอันนี้พิณไฟฟ้าไม้ขนุนนะครับตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับ นะครับผู้ใดสนใจเอ่อติดต่อคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมมีลิงก์แปะไว้ให้ช่องทางการติดต่อนะครับไปครับ มัน พิณมันหลายครับก็เลยต้องฝ่าวฝ่าวแน่จังหน่อยฝ่าวแน่จังหน่อยนะครับไปไปต่อกัน แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นรุ่น เออเป็นรุ่นเล็กนะครับ มา นี่ครับ สองตัวนี้ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับผม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับเป็นสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะครับ แถมหัวนะครับแถมปิ๊กประแจ L ทุกตัวนะครับปิ๊กประแจ L ทุกตัวนะครับผม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับอ่ะไปครับผม ไม่รอช้าครับเพราะว่าเวลามัน มันบั้นดนครับเวลามีจำกัดนะครับ เดี๋ยววันนี้มีโปรโมชั่นนะมีโปรโมชั่นนะครับอ่า นะครับเดี๋ยวผมขอ เอ่อดูมุมมุมก่อนเอามุมไหนดีมุมสวยๆหน่อยแสงสว่างได้ได้หน่อยนะครับเอาแสงสว่างให้มันได้เนี่ยนะครับอ่ะ เอามุมนี้แล้วกันเนาะนี่ครับ นะครับ อันนี้เป็น พินไฟฟ้านะครับไม้ประดู่นะครับอันนี้สีม่วงคอขาว สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวนี้ครับตัวนี้สีเหลืองนะครับ นะครับออกดำๆหน่อยข้างหลังทำเป็นโทนสีดำให้อย่างสวยเลยตัวนี้ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันครับผมสองตัวนี้มาใหม่นะครับมาใหม่นะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเอาให้ดู แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับสีเขียวมาใหม่อย่างงามครับเขียวมรกตอย่างงามครับงามอีหลีตัวนี้นะครับดูไม้ข้างหลังครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับไปครับ เป็นพินไฟฟ้าไม้แต้ดำครับ พินไฟฟ้าไม้แต้ดำตัวนี้นะครับสองตัวนี้ราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับแถมเอ่อปิ๊กประเจ L สายสะพายนะครับตัวนี้อะไหล่สีดำเห็นไหมครับสวยตัวนี้อะไหล่สีเงินราคาเท่ากันนะครับผู้ใดสนใจ capture หน้าจอส่งมาหาผมได้เลยนะครับอันนี้คือพินเข้าใหม่นะพินเข้าใหม่นะครับอ่ะไปต่อครับ <coughs> อ่ะ สี่พันห้า ห้าพัน ห้าพัน สี่พันเก้า อ่ะตัวนี้ครับไปตัวนี้ครับ ตัวนี้ นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็นพินไม้ประดู่ฟิงเอ่อคอไม้เมเปิลนะครับ fingerboard ไม้แต้ดำ นะครับผมเสียงพุ่งมากตัวนี้สีแดงนะครับแล้วก็ body ใหญ่นะครับอ่ะสวยนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ห้าพัน นั่นแหละ อ่ะไปครับผมต่อไปครับมีพินหลายครับพินเยอะก็เลยต้องรีบหน่อยพินเยอะก็เลยต้องรีบหน่อยนะครับผมอ่าพินเยอะก็เลยต้องรีบหน่อย ตัวนี้ไม้ ไม้มะเกลือ ไม้มะเกลือตัวนี้ครับไม้มะเกลือสิบหกเฟตครับได้สิบหกเฟตนะครับเล่นได้กว้างนะครับได้สิบหกเฟตตัวนี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ไม้มะเกลืออย่างงามครับตัวนี้นะครับเนาะอ่าต่อไปครับ อ่าเอารุ่นไหนอีก อ่ะมาเบิ่งพินโป่งป่ะนี่มีพินโป่งพินโป่งมีไม่เยอะครับพินโป่งยังยังไม่เข้าร้านเยอะนะยังยังเข้าเข้าร้านบ่หลายนะครับอ่ะผมเสนอสองตัวนี้ยอดฮิตแล้วกันนะครับ เป็นพินโปร่งเริ่มต้นนะครับเป็นพินโป่งเริ่มต้นขายดีฮิตซื้อกันโอ้คักนะครับสองตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็นพินโปร่งไฟฟ้าไม้สักทองงานเฟดสุดยอดครับอย่างเนียนอย่างละเอียดนะครับแต่ตัวนี้เป็นไฟฟ้าครับตัวนี้มีภาคไฟฟ้าเพิ่มให้นะครับส พันห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิณคือกันครับ ตัวนี้เติมแล้วก็เจาะเป็นกลมนะครับ ตัวนี้เป็นโปร่งธรรมดา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โปร่งไฟฟ้า สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ติดโน้ตให้ฟรีนะ ติดโน้ตให้ฟรี มีเหล็กดัดคอ มีหัวนาคนะครับ นะครับ ลูกบิดอย่างดี สแตนเลสอย่างดีนะครับ นี่ครับ เนาะ โอเคนะครับ ผู้ใดสนใจ capture หน้าจอ ติดต่อผมได้ที่ใต้คลิปได้เลย ผมจะฝากลิงก์ช่องทางการติดต่อผมไว้นะครับ อ่า ต่อครับ ไปครับ อ่ะ ตัวไหนอีก ตัวไหนอีก อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ อ่ะ พิณโปร่ง อ่ะ ดูพิณโปร่งอีกสักหน่อยครับ ดูพิณโปร่งอีกสักหน่อย อ่ะ หยิบทีละสองเลยนะ อ่ะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นพิณโปร่งไฟฟ้าไม้แต้ดำตัวยอดฮิตนะครับ ช่วงหนึ่งขายดีมาก แต่ตอนนี้เป็นจังไดบุ๊กนะครับ เนี่ยหย่องหลังเป็นไม้พยุงนะครับ อ่ะ ดูครับ อย่างงามครับ ตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หรือ หกพัน นั่นแหละนะครับผม ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วงจรเป็น Fishman นะครับ เป็นพิณไม้ประดู่ทรง จากทรงอีหยังล่ะ แต่ว่างามครับ เหมือนไวโอลินนะครับ เห็น เห็นตรงนี้ไหม เนี่ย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 นะครับ ตัวนี้สวยนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ อ่า ตัวนี้สเปคมาตรฐานอย่างดีนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับ โอเค ไปต่อครับ ไปต่อ ไปเบิง ไปเบิง ไปดู เอ่อ พิณไม้แต้ดำ ดูพิณไม้แต้ดำ มาใหม่นะครับ อ่ะ สองตัวนี้แล้วกัน อ่ะ ตัวนี้เคลือบเงาครับ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้พิณไฟฟ้าไม้แต้ดำเคลือบเงานะครับ งามขนาด งามอีหลีครับนี่ เงางามขนาดครับ เนาะ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ไม่ได้เคลือบเงาครับ ตัวนี้เป็นเอ่องานน้ำมันนะครับ ลงน้ำมันอะไหล่สีทอง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สองตัวนี้ครับมาใหม่ครับ อย่างสวยครับ ผู้ใดสนใจแคปหน้าจอทักทายผมมาได้เลยนะครับผม อ่า ถ้า ถ้าซื้อ ซื้อที่เห็นคลิปนี้ซื้อเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้นะครับ เห็นคลิปนี้แล้วมาซื้อเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้เลยนะครับผม เนาะ ถือว่าติดตามรับชมกันอุดหนุนกันช่วยเหลือกันนะครับ เนาะ อ่ะ ต่อครับ ไปต่อครับ ไปต่อ ผมจะหยิบทีละสองตัวนะ อ่ะตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นพิณไฟฟ้าไม้ประดู่แดงอันนี้พิณไฟฟ้าไม้ประดู่ธรรมดาครับตัวนี้เป็นงานแลกเกอร์ตัวนี้เป็นงานน้ำมันครับอันนี้ประดู่แดงอันนี้ประดู่ธรรมดานะครับผมตัวนี้สิบหกเฟตตัวนี้สิบห้าเฟตนะครับราคาตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นพิณไม่ต่อคอนะดูลายตรงนี้ครับดูลายครับ ไม่ต่อคอนะครับเนาะสามสายสิบหกเฟตได้สิบหกเฟตเลยตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็ไม่ต่อคอเหมือนกันครับประดู่แดงนะครับนี่เห็นบอบอได้ต่อคอนะครับตัวนี้ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าสองตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แปดพันห้าร้อย บาทสนใจ capture เดี๋ยวมีส่วนลดให้เยอะนะครับ capture รูปนี้เลยนะ capture รูปนี้แล้วส่งมาหาผมเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้เยอะเฉพาะคลิปนี้นะ นะครับ เฉพาะคลิปนี้เด้อนะครับ อ่ะต่อไปผมจะเล่นรุ่นใหญ่ละนะครับจะเล่นรุ่นใหญ่ละ เอ่อรุ่นใหญ่ละผมหยิบทีละสองตัวนะครับจะเล่นรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่มาเลย อ่ะ สองตัวนี้ตัวนี้มาใหม่ตัวนี้มาใหม่นะครับตัวนี้มาใหม่ตัวนี้เป็นของที่อยู่ร้านนานละตัวนี้ทำลดราคาอยู่สองตัวนี้อะไหล่ซีมัวครับเป็นพิณไม้พยุงนะครับอะไหล่ซีมัวเหมือนกันเป็นพิณไม้พยุงนะครับสองตัวนี้ปกติราคา สองหมื่นห้าพัน บาทครับสองตัวนี้อ่ะแต่ว่าตัวนี้ลดไม่ได้แน่ๆนะครับเนาะตัวนี้โอ้โหลดไม่ได้แต่ตัวนี้มันอยู่นานละ นะครับใครสนใจทักมาหาผมนะครับ ส่วนลดเยอะนะครับส่วนลดเยอะตัวนี้นะครับผมเอาไปเลยครับส่วนลดเยอะนะครับ นะครับ ลดสามใบเทาได้แน่นอนตัวนี้นะครับเดี๋ยวลดให้นะครับถ้าทักมาเดี๋ยวผมลดให้เลยกล้าประกาศใน ไลฟ์นี้เลยในในคลิปนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นพิณไม้พยุงดำ นะครับอะไหล่ซีมัวครับตัวนี้ตัวนี้เป็นพิณไม้พยุงแดงนะครับอะไหล่ซีมัวเหมือนกันนะครับผมอ่ะสองตัวนี้ตัวนี้ทำส่วนลดได้นะครับตัวนี้ลดได้นิดหน่อยครับลองทักมาคุยกันนะครับผมสองตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน บาทเด้อลองทักมาครับ ไปต่อครับไปต่อครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปมันยาวแล้วมันเริ่มยาวเกินแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะจัดโปรโมชั่นแล้วกันตอนนี้ นะครับเป็นโปรโมชั่นเด้อ สำหรับลูกค้าที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับอ่ะผมหาพินก่อนผมหาพินก่อน ผมหาพินก่อน นะครับผมหาพินก่อน เอ่อ อ่ะเริ่มตัวแรกเลย เป็นพิณไฟฟ้าไม้แต้ดำครับตัวนี้ พิณไฟฟ้าไม้แต้ดำอะไหล่สีเงินนะครับอะไหล่สีเงินนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่หกพัน หกพัน หกพันเก้าร้อยบาท เอ้ยไม่ใช่อะไหล่เงิน หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้า capture หน้าจอตัวนี้มานะครับ capture ตัวนี้มานะครับผมให้ไปเลยครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับลดไปเลยครับ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทลดไปเลยครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทลดทันทีครับแถมพลิกประแจ L สายสะพายนะครับตัวนี้เป็นพิณไฟฟ้าไม้แต้ดำ สอง พี ยู อะไหล่สีเงินครับลดไปเลยครับอ่ะไปอีกเอาตัวไหนอีกมา ตัวไหนอีกตัวไหนอีก เออ ตัวนี้อ่ะมาตัวนี้ตัวนี้ เป็นพิณไม้เอ่อ มะเกลือนะครับเป็นพิณไม้มะเกลือราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว capture ตัวนี้มาผมให้ไปเลย สี่พันห้าร้อย ถ้วนครับ capture ไปเลยนะครับ สี่พันห้าร้อย ถ้วน capture ทักมาหาผมครับ ลดทันทีนะครับอ่าอันนี้คือราคาโปรโมชั่นเด้อ ที่ผมจัดทำส่วนลดให้นะครับอ่ะตัวไหนอีกตัวไหนอีก ตัวไหนอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน หาก่อน อ่ะตัวนี้ตัวนี้อ่ะตัวนี้เป็นพิณไม้พยุงนะครับ เป็นพิณไม้พยุงดำนะครับเป็นพิณไม้พยุงดำนะครับ อะไหล่วิลกินสันแล้วก็ใบมีดนะครับ ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะ สองหมื่นห้าพัน นะครับแต่ว่ามันอยู่กับผมนานละ เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้วิลกินสันไม่ใช่เออซีมัวโทษทีพิณมันหลายครับจำบ่ได้ นะครับตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ครับ สองหมื่นสองพัน นะตัวนี้นะ นะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับมาเอาไปได้เลยครับตัวนี้จัดไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทลดทันทีครับตัวนี้ครับพิณไม้พยุงดำนะครับ นะครับตัวนี้เสียงใสมากอยากฟังเสียงอยากให้รีวิวจัดมาครับไป ไปต่อครับ ตัวไหนอีกตัวไหนอีกหมดหรือยังหมดหรือยัง ตัวไหนอีกหมดหรือยัง อ่ะตัวนี้ครับตัวนี้อ่ะมา มา ตัวนี้อันนี้ผมผมไม่ได้ลดนะตัวนี้ไม่ได้ลดนะแต่ว่าลืมเอามาโชว์นะครับเป็นพิณไฟฟ้าไม้แต้ดำนะครับอะไหล่สีทอง เอ่อวงจรเอ่อซีมัวดัตแคนเลยนะครับอ่ะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าโทรมาแล้วก็เห็นคลิปนี้เดี๋ยวมีส่วนลดให้นะครับเดี๋ยวลดให้แน่นอนนะครับทักมาคุยราคากันได้นะครับลดให้ได้นะครับอ่า ลดได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับลองทักมาเบิ่งเด้อนะครับ มาตัวนี้ครับ มาตัวนี้ครับ เป็นพิณไฟฟ้าทรงถุงเงินครับ ไม้มะเกลือครับผมตัวนี้ขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมตัวนี้ครับผมพิเศษถ้าใครดูคลิปนี้จัดไปเลยครับ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อ่ะเอาใหม่ ผมพูดผิดตัวนี้พิณไฟฟ้าไม้มะเกลือทรงถุงเงินนะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าใครดูคลิปนี้และ capture มาหาผมนะครับเอาไปเลย ห้าพันห้าร้อย บาทถ้วนนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทถ้วนจัดไปเลยครับ นะครับ จัดไปเลยครับนะโอเคนะไป อ่ะ โอเคหมดครับสำหรับโปรโมชั่นแล้วก็ส่วนลดต่างๆก็ผู้ใดเบิ่งคลิปก็ capture ไว้แล้วก็ทักทายมาหาผมเด้อนะครับทักทายมาหาผมนะครับ ส่วนลดตามที่ผมพูดก็คือลดให้จริงนะครับไม่ได้โมเมไม่ได้โกหกก็คือผม จะรีวิวพิณแต่ละครั้งในร้านเนี่ยผมจะมีส่วนลดให้นะครับถือว่าเป็นการตอบแทนลูกค้าที่ อยู่ดูคลิปจนถึง ตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมจนถึง ช่วงสุดท้ายที่เห็น โปรโมชั่นหรือการลดราคาพิณในร้านให้ลูกค้านะครับผมเนาะอ่าโอเคสุดท้ายท้ายสุดผู้ใดต้องการพิณนะครับร้านพิณอยู่ที่ชลบุรีนะครับสามารถโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม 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 ห้า สอง หนึ่ง นะครับหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ หรือว่าทักแชททัก Facebook นะครับทัก TikTok ทัก YouTube ได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวช่องทางการติดต่อผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมจะแตะแหวะลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิกเข้าไปแล้วก็แอดเป็นเพื่อนแล้วก็ติดต่อผมมาได้เลยโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขออัปเดตพิณที่ร้านเพียงเท่านี้เนาะเพียงเท่านี้นะครับ อ่าตัวนู้นลืมตัวเหลืองนู่นลืมไม่เป็นไรนะครับ เพียงเท่านี้นะครับมีพิณให้เลือกเยอะประมาณ ห้าหกสิบ ตัวนะครับ เยอะครับผมหรือจะสั่งทำก็ได้นะครับในร้านอาจจะ ในร้านอาจจะ ไม่ตอบโจทย์ก็สั่งทำมาได้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณนะครับเนาะ สวัสดีครับ